สวัสดีค่ะ พบกับพี่สุนิสาอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ค่ะ พี่สุนิสา Money wealth online ที่จะพาให้คุณเก่งในเรื่องของการเงิน การลงทุน การประกัน การพูด การขายนะคะ ด้วยพลังเชิงบวกค่ะ วันนี้พี่สุนิสามีทริคดีๆนะคะ จะมานำเสนอให้กับทุกๆท่านนะคะ คือ 4 สาเหตุหลักที่ทำให้เรายากจนในปี 2021 นี้ เราไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้างที่จะทำให้เรายากจน ข้อแรกเลยนะคะ เราไม่มีการจดบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายไงคะ เพราะว่าเราไม่รู้แล้วว่าแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเราใช้อะไรไปบ้าง ถ้าหากว่าเราไม่มีการจดบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วก็เราไม่รู้ที่มาที่ไปของเงินหรือรายได้ของเรานั่นเองค่ะทุกคน ข้อ 2 ค่ะ ไม่มีวินัยในการออม เราไม่มีวินัยในการออมเลย เพราะบางคนคิดว่าการออมเงินอ่ะมันเป็นสิ่งที่ไกลตัว เดี๋ยวค่อยอายุมากค่อยออมก็ได้ ในความเป็นจริงเราต้องรีบออมทันทีที่เราเริ่มทำงานนะคะคำแนะนำนะเวลาเราจะออมเงิน เราต้องออมอย่างน้อย 10 ถึง 20% ของรายได้ที่เข้ามา วิธีการออมที่ง่ายที่สุดก็คือไปเปิดบัญชีฝากประจำค่ะ เป็นระยะเวลา 24 เดือน 36 เดือนก็ได้ เราก็ใส่ทุกๆเดือนค่ะ เดือนละ 2,000 เดือนละ 3,000 แล้วแต่ว่าเราจะออมเท่าไหร่แต่ละเดือนขึ้นอยู่กับรายได้ประจำเดือนของเรานั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะทำให้เรายากจนนะคะ สาเหตุที่ทำให้เรายากจนในข้อที่ 3 ก็คือ เราเป็นนักช้อปปิ้งค่ะ เป็นนักซื้อแบบอารมณ์ โดยที่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราซื้อนั้นนะมันมีประโยชน์กับเราหรือเปล่า มีความจำเป็นหรือไม่จำเป็นช็อปอย่างเดียว ถ้ามีนิสัยแบบนี้นะคะ จะทำให้เราจนอย่างแน่นอน ข้อที่ 4 ค่ะ เรามีรายได้เพียงช่องทางเดียว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ สำคัญในยุคปัจจุบัน ถ้าหากว่าเรามีรายได้เพียงช่องทางเดียวนั่นนะมันจะเกิดอันตรายนะคะทุกคน คำแนะนำก็คือว่าถ้าเราไม่อยากยากจนเนาะเราสมควรที่จะหารายได้เพิ่มอีกช่องทางที่ 2 ที่ 3 บางคนบอกว่าหนูไม่สามารถจะหารายได้เพิ่มได้ เพราะว่าหนูไม่มีทักษะไม่เก่งอะไรเลยหนูดังนั้นน่ะหนูมีรายได้ทางเดียวเท่านั้นเอง คำแนะนำสำหรับพี่สุนิสาถ้าหากเราไม่อยากจะเป็นคนยากจนนะคะ เราต้องหางานเพิ่มโดยที่มาฝึกฝนค่ะ เรามาฝึกฝนได้ คนเราไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิด ดังนั้นขอให้เราตัดสินใจว่าเราต้องการที่จะรวยนะ ต้องการที่จะกลบความยากจนของเรา เราจะต้องหางานที่สองทำ พี่มั่นใจว่าแต่ละคนน่ะมีความสามารถมีความรู้ เพียงแต่ว่าเราอาจจะยัง ไม่อนุญาตให้ตัวเองอะค่ะเอาออกความสามารถนั้นๆมาหารายได้เพิ่มค่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะอันนี้แถมนะคะข้อสุดท้ายก็คือเรามีความคาดหวังแบบลมๆแล้งๆค่ะก็คือวันที่1กับวันที่16เนี่ยเราคาดหวังอยู่เสมอๆว่าเราจะต้องโชคดีในความเป็นจริงนั้นนะการโชคดีมันอยู่ที่ตัวเรานะคะเราไม่ได้ นำความโชคดี ไปมอบให้กับข้างนอกค่ะความโชคดีจะต้องเกิดขึ้นจากตัวเราค่ะแต่ไม่ได้ว่าอะไรนะคะสำหรับบางคนอยากจะ ไปนะคะ ทำอะไรก็ได้ในวันที่1วันที่16ค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่สำหรับพี่แล้วค่ะกับการที่เราอยากจะไม่ให้เรายากจนนั้นนะเราจะต้องมีความนะคะขยันหมั่นเพียรหาเงินค่ะออมเงินใช้เงินแล้วก็นำเงินไปลงทุนค่ะทุกคนก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ยากจนแน่นอนเป็นยังไงกันบ้างคะ4สาเหตุที่ทำให้เรายากจนในปี 2021 คลิปนี้ก็ได้สรุปไปแล้วค่ะทุกคนหวังว่านะคะใครฟังคลิปนี้คงจะได้ไอเดียดีๆว่าถ้าหากเราไม่อยากที่จะยากจนแล้วก็ ต้องทำวิธีที่พี่สุนิสาแนะนำในคลิปนี้ค่ะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้พี่สุนิสาโค้ช Money Wealth Online ค่ะต้องลาทุกๆคนไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย